สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีสิงห์นะคะ สิงห์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาถึง 15 กันยานะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2560 เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ จะบอกว่า สังเกตนะคะว่าคนที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย หรือว่าราศีติดๆกันเนี่ย บางครั้งบางเดือนนะ ไม่ได้ตลอดไป มันจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันนะคะ เรื่องราวของชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้เนี่ยดิฉันอยากจะบอกว่า ให้อดทนนะคะ ไพ่หลายๆใบขึ้นมาว่าให้อดทน เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดของไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ อยู่ในตำแหน่งความรู้สึกของเจ้าชะตา นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ ไม้เท้านะคะ แต่เป็นไพ่ไม้เท้าเหมือนกับ จะรู้สึกว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ เหมือนกับการต้องต่อสู้นะคะ หรือว่าจะต้อง เหนื่อยๆนะคะ ใช้ความพยายามด้วยนะคะ ถ้า กับเรื่องความรักเนี่ย เดือนนี้เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงนะคะ หรือว่า เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือเราต้องพยายามรักษา หรือว่าวิ่งตามความรักอะนะคะ มีคู่ต่อสู้แล้วนะคะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ดีนะ มีคู่ต่อสู้ก็จริงแต่สู้ได้นะคะ สู้ได้แต่เหนื่อยนะคะ ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะ คนโสดคนไม่โสดใช้ได้หมดนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าความรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยนะคะ ความรักเราอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องพยายาม นะคะ เหนื่อยกับมันนะคะ พยายามที่จะรักษามันไว้ หรือพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คนโสดนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้แสดงว่าอาจจะมีคู่ต่อสู้ คนที่เราหมายปองไว้เนี่ยเขาอาจจะมีคนอื่น หรือว่ามีคนที่ชอบเขาเยอะเหมือนกันก็ได้นะคะ มากกว่าหนึ่งนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา หรือ ถ้าบอกว่าก็พูดกว้างๆนะคะ บางทีอาจจะแปลว่าถ้าเราจะรักคนนี้เราอาจจะต้องพยายาม เหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ ต้องพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นอะมันเลยต้องพยายาม ถ้าเป็นในสิ่งที่เราเป็นแล้วมันจะไม่ได้ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ บางคนต้องพยายามสวยนะคะ พยายามดูดี พยายามเก่ง พยายามในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ชอบนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบ ลักษณะแบบนี้บางคนไม่ชอบกีฬาก็มีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแฟนเราชอบกีฬาเราก็พยายามที่จะไปเล่นกีฬา พยายามที่จะเข้าฟิตเนส เพื่อที่จะได้ไปเจอเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่ชอบออกกำลังกายหรืออะไรเลยนะคะ หรือว่าเรื่องที่เขาสนใจอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจ แต่เราพยายามที่จะศึกษาที่จะเรียนรู้เรื่องนั้น เพื่อที่จะเหมือนจะได้เข้าใกล้ชิดเขาก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกมันเป็นไพ่งงๆอะนะคะ งงงงงงในที่นี้เหมือนกับว่า รู้ว่าปัญหาคืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงนะคะ คนมีคู่ก็เช่นกันค่ะ เราก็รู้ว่าเรามีปัญหาอะไรแล้ว เราเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้าง แต่ว่าวิธีการแก้ของเราเนี่ย เรายังไม่ได้วิธีที่มันเป็นข้อสรุปเลยนะคะ หรือวิธีการที่เหมือนกับว่าจะให้ได้ผลจริงจังนะคะ แล้วปัญหาเยอะไหม พอไพ่ใบนี้มาเนี่ย โอ้โห ปัญหาเยอะนับตามไม้เท้าเลยค่ะ ทีนี้ความรู้สึกที่มีต่อคู่ ไพ่ใบนี้เห็นลักษณะคนไหมคะ วุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แปลได้ทั้งสองอย่างนะคะ บางทีก็แปลว่าทะเลาะกัน บางทีก็แปลว่ามีปัญหากัน หรือว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากก็ได้นะคะ เพราะดูลักษณะไพ่มันขึ้นมาว่าเหมือนมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแยกเป็นกรณีนะ กรณีคนโสดนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่า เขาเนี่ยกับเราเนี่ยนะคะ ถ้าจะคบกันเนี่ยมันต้องมีเรื่อง คือมันไม่ใช่เรื่องของระหว่างแค่เราสองคนแล้วนะคะ อาจจะมีพี่น้องเพื่อนฝูง โอ้อะไรเยอะแยะเข้ามานะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ง่าย มันไม่ได้แค่เราต่อสู้เนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยไพ่คู่กันอย่างเงี้ยนะคะ การต่อสู้หรือการปรับตัวของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราต้องปรับให้แค่เข้ากับเขานะ เราอาจจะต้องปรับให้เข้ากับครอบครัวเขา พ่อแม่เขาพี่น้องเขาหรือสังคมที่เขาอยู่ก็ได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมายังเป็นไพ่ที่ดีเหมือนกับตัวเองก็ มีความตั้งใจที่จะทำอะค่ะ แต่ก็เหนื่อยนะคะ ส่วนสำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ แปลว่าทะเลาะกันก็ได้ แปลว่าเรื่องวุ่นวายก็ได้ เขาช่างหาเรื่องมาให้เรามีปัญหาก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยคู่เราเนี่ยเป็นนักสะสมนะคะ สะสมเรื่องนะคะ เดี๋ยวก็มีปัญหานู้นมา เดี๋ยวก็มีปัญหานี้มานะคะ เราเองอาจจะต้องเป็นผู้ที่เขาไปแก้ไขนะคะ หรือบางครั้งแปลว่าพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขาหรือว่าแวดวงสังคมของเขาเนี่ยทำให้เรามีปัญหากันก็ได้นะคะ เพราะลักษณะเนี่ยวุ่นวายนะคะ ทีนี้ดูเรื่องของความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าผู้ชายได้ไพ่ใบนี้เนี่ย บางครั้งจะแปลว่าเกรงใจภรรยาไม่ใช่คำว่ากลัวนะแต่ทีนี้เนื่องจากว่าเจ้าชะตาเนี่ยเรามีทั้งหญิงและชายใช่ไหมคะพูดรวมๆแล้วกันนะคะที่ไพ่เห็น ฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะลักษณะนี้ค่ะข่มคู่นะคะไม่ยอมก็ได้นะบางครั้งการที่เราเป็นฝ่ายที่เหมือนกับไม่ยอมเขาอะค่ะเป็นฝ่ายอะไรก็จะเอาชนะนะคะทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะคะ จึงทำให้เกิดไพ่ตามมาค่ะไพ่ใบนี้นะคะ วิ่งหนี หลบลี้หนีนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะทำให้ฝ่ายหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าทำอะไรผิดก็ไม่ยอมรับผิดนะคะถูกก็โอเคถูก แต่ถ้าผิดก็ไม่ยอมรับผิดแล้วบางทีก็เหมือนดื้อดึงในเรื่องหลายๆเรื่องอ่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องอะไรก็ดื้อดึงทำให้มันมีปัญหานะคะอย่างที่บอกไพ่ใกล้กันเนี่ยขยายซึ่งกันและกันได้นะคะเห็นไหมคะ วุ่นวายมีปัญหาบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะคะการที่เราอยู่ในสังคม เอาพูดทีละประเด็นเนอะเดี๋ยวคนงงสมมติว่าคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยถ้าเขายอมอ่อนให้นิดนึงอะทำให้ปัญหาที่อย่างที่บอกว่าวุ่นวายกับคนรอบข้างหรือพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันจะหายนะคะหรือมันจะ ลดน้อยลงแต่บางทีเขาไม่ยอมนะคะมันเลยก็เลยเหมือนกับเป็นปัญหาที่ไม่ยอมกันสักทีอ่ะเพราะฝ่ายหนึ่งจะดื้อดึงแข็งตลอดนะคะหรือบางทีไม่ต้องแปลว่าเรื่องของคนนอกก็ได้แปลว่าเรื่องของเรา นะคะเพราะตัวเนี้ยนะคะตัวนี้นะคะไม่ได้แปลว่าคนนอกอย่างเดียวอย่างที่บอกว่าแปลว่าวุ่นวายได้หมดเขากับเราเลยมีปัญหากันเพราะว่าเขาแข็งตลอดเลยไม่ยอมนะคะไม่ยอมในทุกๆเรื่องจนบางครั้งทำให้ฝ่ายหนึ่งเนี่ย ได้ลักษณะนี้ค่ะอยากจะหลบอยากจะหนีละนะคะ แอบมีกิ๊กได้ใบนี้ก็เคยเจอนะคะคือเขาอาจจะไม่ได้อยากจะไปมีใครใหม่หรอกแต่บางทีเหมือนกับ อยู่กับคนนี้แล้วไม่มีความสุขอะการที่เราได้ไปคุยเล่นๆกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับชุ่มชื่นหัวใจขึ้นนะคะแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วมันยังเป็นสถานการณ์แบบนี้อีก ยาวๆเนี่ยมีโอกาสที่ไพ่จะเปลี่ยนนะคะไพ่เปลี่ยนเป็นลักษณะจริงจังมากขึ้นเพราะถ้าแค่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับ ช่วงสั้นๆนะคะแอบหลบไปพักผ่อนใจหรือว่าแอบหลบไปเพื่อเหมือนกับลดแรงปะทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครมีคู่อยู่ในช่วงนี้แล้วเรามีปัญหากันแบบนี้นะคะคุณแข็งกับเขาตลอดเลยนะคะไม่ยอมอ่อนให้มีโอกาสนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเนี่ยถามว่าเขาจะไปตลอดไหม เท่าที่ไพ่เห็นถ้าได้แค่นี้นะ ไม่ตลอดอาจจะแค่เหมือนกับ เพื่อที่จะไปพักผ่อนนะคะ หรือว่าไปเจอคนที่ถูกใจคุยแล้วสบายใจ แต่ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ก็มีแนวโน้มนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันมีวิวัฒนาการเหมือนกับคนเราอะค่ะ บางคนไม่ได้ตั้งใจจะมีกิ๊ก ไม่ได้ตั้งใจจะ มีคนอื่น แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้เป็น บางคนดูไพ่เนี่ยเปิดมาดูเป็นคนดีมาก ไม่ใช่เจ้าชู้เลยนะคะ แต่กลับ มีภรรยาน้อยนะคะ หรือว่าบางคน มีกิ๊กนะคะ เราไม่ใช้คำว่าชู้นะ มีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทั้งที่ไพ่เจ้าตัวเนี่ยดูดีมากนะคะ มันเกิดจากภาวะความกดดันนะคะ ว่าคู่ของเราเนี่ยเขาไม่เอาใจใส่ แล้วเขาก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดตลอดเวลา นะคะ แรกๆอาจจะแค่อยากจะคุยนะคะ แต่คุยไปนานๆเนี่ยความเข้าอกเข้าใจมันก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ทีนี้ ไพ่ใบถัดมา ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่การเดินทางนะคะ ถ้าใช้เรื่องทั่วไปหมายความว่าเจ้าชะตากำลังจะเดินทางไปไหนนะคะ หรือจะมีคนมาหาก็ได้นะคะ แต่ทีนี้พอมาใช้เรื่องความรักเนี่ยอาจจะแปลว่าห่างไกลนะคะ ห่างไกลในทิศทางที่ดีนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าช่วงนี้ห่างๆกันนะดีนะคะ ห่างๆกันปัญหาจะลดน้อยลงนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย ไม่ได้แปลว่าต้องห่างด้วยตัวอย่างเดียวนะ คือไม่ได้แปลว่าให้สถานการณ์คือตัวเราห่างกันนะ แต่หมายถึงว่า ทำให้ปัญหารอบตัวที่มันมีเนี่ย มันเบาบางลงนะคะ มัน นิ่งๆอ่ะ แต่ว่าถ้าไพ่ใบนี้มันจะไม่นิ่งเหมือนไพ่ดาบที่นอนนะคะ แต่เหมือนกับว่าให้มันมีช่วงระยะเว้นว่างบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้นอกจากแปลว่าเดินทางแล้วแปลว่าเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปัญหาเนี่ยแหละที่ขึ้นมาว่ามีโอกาสที่เราจะแก้ไขนะคะ คือแปลว่าเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ พลิกเปลี่ยนแปลง ให้สถานการณ์มันจากที่มันตึงเครียดมันดีขึ้น ประกอบกับกงล้อมากงล้อมานี่ก็ดีนะคะ ถ้าใครอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือสถานการณ์ที่อึดอัดแล้วได้ไพ่กงล้อเนี่ย มันแปลว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เพราะอย่างที่เคยอธิบายแล้วว่ากงล้อเนี่ยนะคะ ก็เหมือนล้อกลมๆอ่ะ มันก็หมุนนะคะ ตอนนี้มันอาจจะหมุนไปในจุดที่เราเผชิญปัญหา แต่เดี๋ยวมันก็จะหมุนกลับมานะคะ เดี๋ยวมันก็อาจจะมีช่วงที่ดีบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็กลับไปเป็นช่วงที่มีปัญหาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับความรักเนี่ยคุณต้องใช้วิธีทำให้มันถาวรมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาเนี่ยจะยังมีทางออกหรือว่ายังไม่ได้ถึงจุดที่แย่ที่สุดนะคะ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกค่ะ มันหมุนไปหมุนมา เดี๋ยวมันก็หมุนกลับมาในช่วงดี หมุนกลับมาในช่วงที่ ไม่ดีนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็อย่างที่ไพ่บอกแล้วนะคะ ว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องลด ทอนความรุนแรงหรือว่าความ มีอีโก้ของตัวเองลงไปบ้างนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนี้นะคะ มิตรภาพนะคะ ไพ่ถ้วยทางด้านของความรู้สึกนะคะ ยื่นมิตรภาพให้เขาบ้างนะคะ เอาใจใส่เขาบ้างนะคะ กับคู่นะคะ บางครั้งเนี่ย จะบอกว่า ถ้ากรณีที่ เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำนะคะลองทำแบบนี้ดูนะคะว่าเราลอง จากเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาพูดแรงมาปุ๊บเราพูดแรงกลับทันทีนะคะเขาแรงมาเราแรงกลับ มันก็เลยจะลังปัญหาแบบนี้นะคะบางครั้งยื่นไมตรีให้เขาบ้างนะคะหรือว่าปรับความร้ายๆเนี่ยนะคะให้กลายเป็นความดีจากที่เคยเหมือนกับเจอหน้าเนี่ยพูดห้วนๆพูดใส่กันนะคะลองยื่นไมตรีให้เขาบ้างนะคะ แต่อย่าเพิ่งหวังผลนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันยังขึ้นมานะคะยังมีปัญหาอยู่ค่ะเพราะไพ่ใบนี้แปลว่าบ้านร้อนนะคะ ดิฉันอาจจะไม่ได้ลงไปว่าคนโสดจะเป็นยังไง คนมีคู่จะเป็นยังไงแต่ว่ามันใช้ร่วมกันได้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าสำหรับคนโสดอยู่เนี่ย อาจจะแปลว่าเรากับเขาอยู่ในช่วงระหองระแหงกันนะคะก็ใช้คู่กันได้เหมือนกันนะคะว่ายื่นไมตรีเข้าไปนะคะ แต่บางคนเนี่ยถ้าโสดสนิทเลยเนี่ยบางทีมันจะดูยากนะคะถ้าโสดสนิทแบบไม่มีใครเข้ามาในชีวิตแล้วถามว่าแล้วคนที่จะเข้ามาเป็นยังไงคือในเมื่อมันโสดสนิทจริงๆอะไพ่มันก็มองไม่ออกอะค่ะเพราะว่าต้องดิฉันเข้าใจนะสำหรับคนที่ถามคำถามมาว่าอยากจะให้ตอบเนี่ยแต่ไพ่เนี้ยมันเป็นการดูภาพกว้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเจาะถามว่าแล้วถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยจะตอบได้ไหม มันไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะอย่างที่บอกเพราะว่า ไพ่เนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ทำเพื่อเจาะจงเฉพาะดวงคนใดคนหนึ่งนะคะไพ่ก็จะตอบตามที่ไพ่เห็นดิฉันก็ต้องตอบอ่านตามหน้าไพ่อย่างนั้นนะคะและถ้าถามบอกว่าไพ่ขึ้นแบบนี้แต่เขาไม่มีใครเลย ทำไมถึงไม่มีใครเลย ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงของคนคนเดียวอะค่ะมันก็เลยไม่ได้เป็นไปในทิศทางแบบนั้นนะคะ ต่อไปใบถัดมานะคะใบถัดมาเป็นไพ่ดาบแต่อย่างที่บอกว่าดาบมีมงกุฎเนี่ยถือว่าดีนะคะปัญหาอุปสรรคอะไรที่เผชิญเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะฟันฝ่าโอกาสที่จะชนะได้นะคะแต่ต้องอดทนและต้องเหนื่อยเพราะไพ่ดาบมันต้องเป็นเรื่องความเหนื่อยยากและอุปสรรคอยู่แล้วค่ะแต่เป็นอุปสรรคที่มีโอกาสสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นมาไม่ค่อยดีแต่ไพ่สรุปสุดท้ายเนี่ยยังให้ความหวังและกำลังใจนะคะฝ่าฟันไปให้ได้นะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันคงไม่ใช่ได้โดยง่ายหรอกนะคะไม่ใช่ว่าพอเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วมันทุกอย่างมันจะพลิกดีขึ้นมาทันทีต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันยังไม่ทันดีนะคะก็มันจะไม่ร้ายไปกว่าเดิมนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ